สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมนิพันธ์จากนิพันธ์สตูดิโอและนี่คือ AE Beginner นะครับ สำหรับ chapter นี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Stabilize Motion นะครับ หรือว่าการทำให้ภาพของเรานั้นนิ่งนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เอาละครับอย่างที่คุณเห็นนะครับผม นี่คือตัว Final ของเรานะครับ กล้องก็จะค่อยๆ track เข้าไปนะครับผม เอาละอย่างช้าๆนะครับ เอาละครับถ้าหากว่าเรามาดูตัวไฟล์ Original ของเรากันนะครับผมคุณจะสังเกตว่ากล้องก็จะส่ายไปส่ายมานะครับ คือพูดง่ายคือไม่นิ่งเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งสำหรับทางด้าน production ของเรานะครับ ถ้าหากว่าในกรณีที่เราไม่มี Steadicam หรือว่า Dolly นะครับ หรือว่าตัว track ก็ตามนะครับ นั่นอาจจะเป็นการยากสำหรับเราที่เราจะค่อยๆ track เข้าไปโดยให้นิ่งที่สุดนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเป็นการยากมากเลยนะครับผม เอาละครับและถ้าหากว่าเรามาเปรียบเทียบเพื่อดูความแตกต่างของมันนะครับผม คุณจะสังเกตว่าช็อตด้านล่างนะครับก็คือช็อตที่เรา stabilize แล้ว ส่วนข้างบนคือภาพ footage ที่ไม่ได้ stabilize นะครับ คุณจะสังเกตว่าภาพข้างล่างจะนิ่งกว่ามากนะครับ แล้วก็ smooth ด้วย ในขณะที่ภาพข้างบนนี้นะครับก็จะสั่นแล้วก็ไม่นิ่งนะครับผม เห็นได้ชัดเลย นะครับ ดังนั้นวิธีนี้เราเรียกว่า stabilize นะครับ นั่นก็คือการทำให้ภาพของเรานิ่งนั่นเองนะครับผมเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะ import ไฟล์เข้ามาเลยนะครับผมเอาละผมจะ double click ออกมานะครับ แล้วเราจะใช้ไฟล์ตัวนี้ครับ 4966 นะครับ เอาละโอเค แล้วเราก็ดึงลงมาที่ composition ใหม่เลยนะครับ คลิกค้างลงมาแล้วดึงมาตรงนี้ เอาละดังนั้นตอนนี้ผมจะคัดเลือกเอาเฉพาะตอนที่ต้องการนะครับผม ในกรณีนี้อาจจะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ผมก็จะหดมันเข้ามาเลย นะครับ เอาละขยับมาด้านหน้า ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดอาจจะสุดที่เฟรมนี้ก็ได้นะครับ เอาละหดมาเลยเช่นเดียวกันนะครับ trim มันเข้ามาด้วย ครับผมจะคลิกขวานะครับไปที่ trim comp to area นะครับ สิ่งต่อไปที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับเกี่ยวกับการ stabilize ก็คือคุณจำเป็นต้องหาจุดที่อยู่ในตำแหน่งและระยะเดียวกันนะครับผมเอาละครับในกรณีนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีต้นไม้ตรงนี้นะครับกับใบไม้ด้านนี้ค่อนข้างจะอยู่มิติใกล้เคียงกันเลยนะครับแม้อาจจะไม่ใช่มิติเดียวกันเป๊ะนะครับแต่ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับที่เราจะสามารถหาได้ ดังนั้นวิธีการ stabilize ก็อยู่ในหน้าของ tracker นะครับผมถ้าหากว่ามันไม่โชว์ตรงนี้ก็เช่นเดิมนะครับคุณสามารถไปที่ Windows แล้วก็คลิกที่ tracker ได้นะครับเอาละอย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับในเรื่องของ track motion และถัดมาด้านข้างนะครับคุณจะเห็นที่เขียนไว้ว่า stabilize motion นะครับก่อนอื่นคุณต้องคลิกที่ footage ของคุณก่อนนะครับแล้วก็คลิกที่ stabilize motion นะครับ เอาละครับแล้วมันก็จะโชว์กล่องตัวนี้ขึ้นมาคล้ายๆกันกับ track motion ของเราเลยนะครับดังนั้นเช่นเดียวกันนะครับการส่ายของกล้องก็จะอยู่ในรูปแบบของการเอียงซ้ายขวานะครับดังนั้นผมจำเป็นจะต้องคลิกที่ rotation ด้วยนะครับผมเอาละ แล้วเราก็จะเลื่อนกล่องตัวนี้ครับขยายมันนิดหนึ่งก่อน แล้วก็เอาไว้ตรงต้นไม้ตรงโคนต้นไม้นี้เลยนะครับเช่นกันนะครับการทำงานก็ไม่ต่างกันจาก track motion ก็คือถ้าหากว่าขนาดของกล่องยิ่งใหญ่ขึ้นก็จะเป็นการดีและง่ายขึ้นสำหรับการ track นะครับแต่ถ้ากล่องเล็กลงพื้นที่ในการที่มันจะ track หรือว่า stabilize ก็จะน้อยลงนะครับแต่แน่นอนระยะเวลาก็จะสั้นลงนะครับ เอาละและอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็จะขยายมันหน่อย แล้วก็เอาไว้ที่ กิ่งไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับผม และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ต่างกันจาก track motion ก็คือ footage ของคุณจะต้องไม่มีอะไรมาบังหรือว่าพัดผ่านจุดนั้นๆที่คุณกำลัง track อยู่นะครับผมไม่งั้นแล้วมันก็จะไม่สามารถคำนวณหาจุดที่มันกำลัง track ได้นะครับ เอาละในกรณีนี้เราน่าจะโอเคแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องมาที่เฟรมแรกหรือว่าเฟรมด้านหน้าสุดก่อนนะครับผมเอาละสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับคลิกตรงนี้เลยที่ analyze forward นะครับ มันอาจจะใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าขนาดของกล่องของเรานี่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับ resolution ของภาพและความเร็วของคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผมเอาละครับหลังจากที่มันเสร็จแล้วหรือว่าสุดแล้วนะครับมันก็จะหยุดของมันเองแต่ถ้ามันไม่หยุดคุณก็สามารถคลิกที่ stop ก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นคุณก็แค่กดคำว่า apply นะครับผม แล้วมันก็จะถามว่ามันต้องการให้เราทำงานทางด้านแกน x แล้วก็แกน y หรือเปล่านะครับแล้วก็แค่คลิกโอเค เอาละดังนั้นถ้าหากว่าเราลองมา play ดูนะครับผม คุณก็จะได้ภาพที่นิ่งนะครับแต่แน่นอนนะครับด้านขอบคุณก็จะหายไปนิดหนึ่งดังนั้นแล้วนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถแก้ไขได้ก็คือผมก็จะดึงมันลงมานะครับอีกหน้า composition หนึ่งนะครับ เอาละและอาจจะตั้งชื่อตัวนี้ว่า final นะครับ เอาละแล้วผมก็จะ import ไฟล์ crop เข้ามาเลยนะครับผม เอาละคลิกขวานะครับ transform แล้วก็ fit to comp นะครับ เอาละครับตอนนี้ถ้าว่าเราลอง play มันคุณก็จะเห็นว่าขอบมันหายไปดังนั้นแล้วผมก็จะเปิดมันออกมานะครับแล้วก็ไปที่ transform แล้วเราก็จะตั้งสเกลสัก102นะครับ enter เลย เอาละถ้าว่าเราลองมา play ดูอีกทีนะครับ เราก็จะได้ภาพที่นิ่งนะครับ แน่นอนขอบอาจจะหลุดมานิดหนึ่งอาจจะต้องขยายเป็น 103 นะครับ โอเค ลองดูนะครับ โอเค ได้นะครับ แน่นอนนะครับ ขอบด้านข้างเราจะหายไปนิดหนึ่งนะครับ จากไฟล์ Original ของเรานะครับ แต่นั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นต้องวางแผนในการถ่ายนะครับ ถ้าว่าคุณต้องการที่จะนำมา stabilize นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเผื่อพื้นที่ด้านขอบเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะถูกตัดหายไปนิดหนึ่งนะครับผม เอาละครับ แล้วเราก็จะได้ผลงานที่ออกมานิ่งแบบนี้นะครับ โอเคนะครับจำไว้นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ stabilize motion นะครับ เราจะต้องหาจุดที่อยู่ห่างกันให้มากที่สุดนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องอยู่ในระยะหรือมิติเดียวกันนะครับ เอาละเรามาดูในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับผม ถ้าหากว่าผมไม่ได้ทำตามวิธีนี้นะครับผม โอเคนะครับ สมมุติว่าผม stabilize เหมือนกันนะครับ แล้วผมเอาจุดหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเห็นชัดดีนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งอาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะกด apply นะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ดึงไปใน comp ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ crop เข้าไป เอาละแล้วก็อาจจะต้อง scale มันหน่อยนะครับ โอเคนะครับ สังเกตไหมครับ ภาพจะเอียงไปบิดไปบิดมานะครับ สังเกตว่ามุมด้านนี้จะดึงขึ้นด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะดึงไปด้านนี้ มันไม่สมสัดส่วนเพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนแรกเราหาจุด track ที่อยู่ระยะใกล้ และอีกจุดหนึ่งก็อยู่ระยะไกลนะครับ ดังนั้นภาพของเราออกมาก็จะ ดังนั้นภาพของเราที่ออกมาก็จะไม่สมสัดส่วนนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ แม้มันจะนิ่งก็จริงแต่คุณจะสังเกตว่ารูปแบบของการเคลื่อนไหว หรือว่า proportion ของภาพของเราก็จะถูกบิดไปนะครับผม ดังนั้นแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้ในการใช้ stabilize อย่างถูกต้องนะครับผม เอาละครับ และสำหรับบทเรียนในการใช้ stabilize ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วไว้พบกับผมครั้งหน้านะครับ กับผมฮิพันธ์จากฮิพันธ์สตูดิโอ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ